ไปครับเรา
ไปกันเถอะไปเวทปะ
ออกมาครับออกมา
นี่ไง
เอ้าเซราฟีนหายไปไหนละ
ก็คือ
ไม่มีละ
เอ้าเปลี่ยนตอนไหนวะ
เรามีเราไปได้นะสี่คนเนี่ยเราก็ไปได้นะหรือหรือเราไปทางใหม่เราจะไปทางนี้ไหมล่ะ
ผมเล่นเซลฟีนะแต่
อ่าปะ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 
ไปทางไหนทางนี้ไปทางนี้
ทางนี้ทางนี้
อ่านำ
ให้พี่นำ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 โอ้นี่พี่ต้องอัพหนึ่งนะมาจริงเหรอเนี่ย
ก็รอนี่ไงนี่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 ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไร
ยังไม่ได้เป็นเศรษฐีเลยสัตว์
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ทันไม่ทันไกลเกินก็ถอย ดูอะไรวะมันรู้ทันว่ะ
โอ้ยอุตส่าห์อัพอีมาเซลฟี
กูดิกูดิกูดิดูแล้วเดินตุ๊ก น่ารักนะที่ตัวเล็กอ่ะ
เออก็เล่นอ่ะออกเกมไปเลือกตัวใหม่ไป
เนี่ยสูงยาวเป็นเปรตอยู่คนเดียวนะ
โอ้
ไม่ได้หัวร้อนเลยนะพี่อันนี้ acting เฉย
Autty ระวังครับ
เจ็บมากเลยครับ
เราบอกว่าให้ระวังไงครับ
ขามันใหญ่อะครับมันหลบยากอะครับ
ขาใหญ่นี่คือ
นี่ขอบคุณมากที่
โอ้ย
กลางกลางกับบนอันไหนมันดูกากกว่ากัน
แล้วเราสู้ได้นะ คือเป็นบ้าเป็นบอลเหรอจะต่อแต่
ไปอยู่บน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 
พี่เอาสักทีดิสักหนึ่งดิสักหนึ่งแมตช์ไหม สักหนึ่งแมตช์ไหม
ดัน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 แล้วมามังกรดันมามังกร
ครับ
เดี๋ยวเราจะไม่ได้อะไรเลยนะ
ไอ้เย็นดิครับ
พี่เอาต่อสิครับพี่เอาต่อสิครับรออะไรล่ะ
ได้แล้วครับ
คุณนิวมันหาย
พี่ระวังโดนนั่นนั่นกูว่าแล้ว
พี่เดียวครับ หมายถึงกูไหนนี่เดียวครับ
คือ support เลเวลหก
ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย Autty รีบดัน
หนึ่ง support level หกคือ
สู้ไม่ได้แล้ว
นั่นน่ะสิเพราะอะไร
คุณนิวไม่ต้องสู้เรื่องระยะคุณนิว
ดันอย่างเดียว
โอ้ยไม่ได้ซิปมังกรอ่ะงอนห้านาทีไม่คุยกับใคร
เอาไปทำไมอ่ะ เอาไปทำไม
ทำไมก็อยากเอา เออผมอยากเอา มีดีแบบเนี้ยไปตายดีกว่า
เก็บ
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ป่ามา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  เป็นบ้าอะไรยิงจังเลยวะ
โอ้โหวอร์ดเต็มไปหมดเลย เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่มีวอร์ดใจเย็น
ไม่เขาพูดถึงเลนบนพี่
ไม่พี่พูดถึงเราอ่ะ
พี่มาดูดเลือดแรงนะหนวด
โอเคเคลียร์วอร์ดให้ด้วยนะครับ
ได้
ป่าป่าไปบนเออป่าไปกลางป่าไปกลางนะระวังเด้อ
โยน
ปามันน่าจะเอากบอยู่
พีดีเกิร์ลวอล์ก
ดีดีดี
ดิดิตายไหม
พี่แบงค์ที่ทำให้ช่วยดันบ้านได้บ้าง
ดันไปเลย
สวยมากพี่ใส่กระลอ
อย่าได้เนี่ยอย่าได้เนี่ยโซนหน่อยได้ไหมวางเห็ดได้สักนิดนึง
ระวังนะ
โอ้โหไม่ต้องละมั้ง
คุณนิวเอาได้ปะเอาคุณนิวไม่ใช่แบบนี้สิ
ไม่ไปช่วยนะไม่ไปช่วยนะทำภารกิจอยู่
พี่แซมมอนขอโล่หน่อยเอาเลิกเอาเลิกคือ
กูดาว
ไม่คือพี่เอาเอาระเบิดมาให้ผมทำไม
เอาเหรอ
คือ passive ของแบนคือพี่เอาระเบิดมาให้ผมผมตายเพราะระเบิดพี่คือกูงงมากคือเอามาเพื่ออะไรเยอะ
โอ้ไม่
ตอนที่พี่จะ
พี่พี่โดนนั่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 น
โอ้ยอิดอิดอิดเดินมานี่
วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหมันมากเปรี้ยวมากเหม็นเปรี้ยวมาก
เดี๋ยวมานี่
อุ้ย
เดินเดินขึ้นทางนี้เดินขึ้นทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแฟดให้
แปดไปรับอีกนี่อ่ะ
ไปรับ skill เฉย
โอเคเออ support ใช้
โอ้ยไม่ถึงอ่ะ
หน่อยพี่แบงค์หน่อยเลยหน่อยเลย
อีโรคจิตไอโรคจิต
โรคจิตประสาท
โรคจิตจ้าอะไรน้อง
ไม่มี damage
ไม่มีหรอ
ทำไมไม่ได้ยินนิวพูดเลยอ่ะ
นี่พูดไง
ออกตัดเลือดนะครับไม่งั้นสู้ไม่ได้เลยนะ
เออ
จะเล่นกับมัน
ได้ไงวะ
ไม่เอาตัดเลือดสู้มันไม่ได้นะคิวสามไปเช็คก่อนนะกูโดนบูไหมเนี่ย Autty โดนละสามตัวถ้าไม่ถอยเข้าแน่
มันจะเอามาใน
เข้าแน่
ป้อมก็ก็โกงไป
ก็เดี๋ยวก็รู้
ขึ้นแรงสัตว์
เอาไง
ว่ายของกูใครเนี่ยหลบอติอติรัก
ไอ้เหี้ย
พี่ไซมอนคือแทงเหรอเป็นแทงหรือเปล่าหรืออะไร
เบลบูเบลบูแซลมอนเบลบูไอ้ไอ้นิวก็ได้นิวก็ได้ครับ
เฮ้ยอะไรอะของกูไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยเอาเอาซับเอาซับได้ไหมเอาซับได้ไหม
เอาเอาพี่ไซมอนไปดูเรือเลยเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่เห็น
เข้าหลัง
ไม่เห็นพื้นอ่ะ
เข้าหลัง
ไม่เห็นกรอบบนพื้นอ่ะ
หายนะหายนะ
ไอ้สัตว์
พี่ไซมอน
แล้วไม่มี teleport ให้กูมาที
นั่นแหละ
ต่อไหมต่อไหมต่อ
ได้นะได้นะเอา
ไม่โดนไม่โดนเอาป้อมเอาป้อมป้อม
มานามันหมดมานามันหมดพี่
เข้าได้นะ
มันหมดแล้ว
กลางหายนะกลางหายกลางหาย
เอาเอาไงมันตายอ่ะ
เดี๋ยวบูเว้ย
ไม่น่าไหวว่ะ
นิ้วอะไร
ระวังจิงพี่ระวังจิงระวังจิง ulti พี่ teleport teleport tele
เอาไหมเอาไหมเอาไหมไหวปะ
มันคือตัวนี้
เราไม่มีตัดฮิวอะ
slow พี่แซมมอน slow ไว้พี่แซมมอนมีลูกบอลก็อย่าระเบิดไปก่อนพี่แซมมอนท่าสาม slow
โอ้แฟดว่ะปล่อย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 
ไม่ต้อง
ปล่อยอยู่นั่นปล่อยมันยืนโง่ปล่อยมันยืนโง่อยู่
แล้วเห็ดต่อไป
เวทไม่ทะลวงเข้าผิวหนังมันเลยไม่เป็นเดียว
เอ่อบนแฟดแล้วนะอิด
ทีโม่ทีโม่อดทน
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอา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 แต่พี่ออกมาก่อนมันมี ulti นะ
ทุกคนสู้ๆนะครับ
พี่ออกมาเลยพี่ออกมาเลยพี่ออกมาเลย
เออมันบ้ายอดิ
ร่างแตก Autty ระวัง
เออโอ้ยอีแบร์มันอยู่โอ้
เอาแม่งเอาแล้วว่ะ
บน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 
พี่แซมมอนพี่แซมมอน
แล้วล่างโดนล้อมแล้วล่างโดนล้อม แล้ว
ล่างระวังนะ
รอรอรอยืนรอรอผมรอผมเปิด เรียบร้อย
Autty ครับ
เอาเข้าเลย
ครับว่าไงครับ
ซอสทำบอลกดได้ซอส
เดี๋ยวรอรอผมเปิดก่อนนะ
พี่พี่ออกก่อนไหมพี่ออกก่อนไหม พี่อิดพี่อิดโดนหนวดตีอยู่นะ
อิดอิด เออ
คีบคีบ
ไอ้ป่าขึ้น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 ไปนะป่าขึ้นไปกลับเลยกลับเลย
อุ้ยอุ้ยคีบคีบโอ้ยดีนะมีคีบมาช่วย
โอ้มีคนโดดมา เอาถอย
แล้วเอาแล้วศึกที่เอา
อุ้ยแฟดแฟดแฟด
เอาเลยคุณนิว
ตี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 
ได้เวลาเฉิดฉาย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 คือคือมีอะไรไหมมีอะไร
เออเออ
ไม่โลไม่ทัน
แฟดป่าแฟด
รับทุกอันเลย
เออตะกี้นิวเดินหน่อยหลังมาหน่อยนึงอ่ะเดินหน่อยหลังไปหน่อย
แบบเดินโยกแบบ
เอาแล้วเพียงอุ้ย
เออ
ป้อมแหก
เนี่ยเห็นไหม
แต่ละคนเหมือนเก็บกดมานานเนาะ
มังกรมังกรเถอะมังกรเถอะมาเลย
มังกรมังกรมังกร
พี่แซมมอนตรงเออเออ
ทำงานที่พี่ขอโซน
ตรงนี้พี่วอร์ดตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นวีวอร์ดเมื่อกี้ หลบนะหลบเออก็ยิงให้มันยิงก่อนเอ้ายิงมา เอาพี่แซมมอนจะรับแทนดิ เอ้า
โอ้ teleport เฮลเฮล
พี่ออกก่อนไหมพี่ออกก่อนไหม
ถอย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 ก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
ดันไปคุณนิวดันไปนิวดันไปนิวดันเลย
พี่อิดพี่อิด
นี่ผมตามมาเงี้ย
เกมนี้มันเกมยังไง
พี่ออกไปพี่ออกไป
โอเค
เจ็บจังเลยตัวเอง
โอ๊ยโอ๊ย
ตายหมด
เออ เอาสิ
เฮ้ยเหนื่อยจัง
เหนื่อยเหนื่อยลุ้นนะเอาจริง
ยิงยิงอันนั้นเช็คหน่อยสิ
ป้อมเราตามอยู่อันหนึ่งใช่ไหมตอนเนี้ย
อุ้ยว้าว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 
ฆ่าได้นะมีตัดเลือดหรือเปล่ามีตัดเลือดหรือเปล่า
มีมีมีผมมีผมมีผมมี
มีมีคุณนิววิ่งคุณนิววิ่งคุณนิววิ่ง
กับผมไม่ได้แต่ว่า
ออกไปออกไปอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
แต่ว่าไม่รู้ว่ามีวอร์ดไหมนะ
เออเอา
เนี่ยกูโดนทีเดียวกูละออกกำลัง
พี่โดนดึงพี่โดนดึงวิญญาณไงพี่โดน
เอาไหมเอาไหมสวนไหม
เอาเลยออกมาสิมาสิจะเอ๋ตัวเองสวัสดีจ้า
พี่น้องเหี้ยเลยมึงเป็นไงล่ะ
แบนมาครับแบนมา
ดูอยู่ดูอยู่
ระวัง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 
เอ๋สวัสดีจ้า
อ่าไปเอาบาลอนไปเอาบาลอนเฮ้ยเอาเอาเอาอินนี่ได้ไหมไอ้ที่ไอ้ที่
เฮ้ย
เอาแฟด
แฟดเลยคุ้มแล้ว
มาก่อน
เดี๋ยวผมไปเอาบนแล้วก็ไปฟาร์มบนแล้วก็ดันบนแล้วก็บาลอนเลยก็ได้
เฮ้ยอาร์ตี้อาร์ตี้บูบูบูบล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 ู
คือติดนิสัยกันหมดแล้วบลูบลูไปกันหมดแล้ว
บู
เฮ้ย
ไปแล้ว
อันนี้ไม่น่าใช่นะ
คุณนี่
อะไร
อะไรอะไร
ตอนนี้ออกของมาเพื่อทุกคนนะครับ
เดี๋ยวมาไปบนเลยไหมไปบนเลยไหมไปบนต่อไหมล่ะ
ผม
อะไรไปเลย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 
ไปพี่พี่นำพี่นำพี่ดิเป็นตัวล่อ
ไอ้ป่าไปนะ
เฮ้ยนี่
ไปนะ
เฮ้ยมันดึงมันไม่มีอันติไม่มีอันติแน่นอนถ้าแบบนี้
เอาแฟดติดเอาแฟดติด
พี่ใส่ก้อนใครวะเนี่ยเออใช่
ข้างหลังโดน
ทีโม่ทีโม่ล้อมทีโม่ล้อมทีโม่ล้อม
ทีโม่ล้อมทีโม่ล้อมมันมีแฟด
ที่เบรกไปแล้วนะ
เฮ้ยอุ้ยว้าวแรงมาก
นิดเดียว
คุณนิวช่วยช่วยช่วยป่าช่วยป่า
พอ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 ไม่อยากตายไม่อยากตายผมยังไม่อยากตายผมยังไม่อยากตาย
เหรอ
พอครับ
คือทุกคนสติหลุดไปหมดแล้ว
คนตีหลุดหมดแล้ว
คือเป็นก่อนเมื่อกี้สติหลุดไปแล้ว
เฮ้ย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 
ยัว
ผมอติถึงนะผมอติถึงนะผมอติถึงนะ
อุ้ยโอ้โหหัวแตก
ตัวนี้ไม่มีวาดตัวนี้ไม่มีวาด
ป่าเอานี่โดนด้วยโดนด้วยเอาไหมล่ะเข้าไปละ
ก็ดียังไงนะ
นี่นี่ตรงนี้ตัวนี้ไอตัวนี้
เออเออนิ้วเออเออชื่ออะไรวะนิ้วยืนอยู่เฉย
ตาย carry สาย assassin
Oh yes.
ลองมาลอง
อุ้ยโอ้โห
ถ้ามีใครว้าบอกเลยนะ
อุ้ยโดนด้วยเฮ้ยมี warp แล้ว
มีคน warp
คุณนิวคุณนิวคุณนิวดูทรงจากตรงนั้นไม่น่ารอด
หยุดได้แล้วจ้าหยุดว้าไปให้แล้วจ้าหยุดว้าไปให้แล้วจ้า
โอเคสวยเฮ้ยไอ้ตัวนี้อุ้ยสัตว์เอ้ยอุ้ยสัตว์เอ้ยอุ้ยสัตว์เอ้ยโอ้ยไม่ถึงขอโทษ
หยุด warp เดี๋ยวมาก่อน
พอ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 
มังกรถ้ามังกร
ได้อยู่ได้อยู่
ครึ่งนะ
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ทำไมเออถอยก่อนไหมถอยก่อนไหมอุ้ย
ถอยถอยถอย
ช่วยช่วยช่วยหน่อย ว้าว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 
ตรงนี้บอด แฟดโง่มากไอ้เหี้ย
นี่
เอาอีนี่เอาอีนี่เอาอีนี่
อีนี่
แยกเดี๋ยวแยกกันเออเดี๋ยวแยกกัน
พี่แซมมอนระวังพี่แซมมอน
นี่นี่
เอาอีตัวหลังตัวหลังตัวหลัง
เอาอีนี่
เอาอย่าโดนเลยเราอย่าโดน
คุณนิวแทงมากแทงชิบหาย แปะหนึ่งเม็ด พี่แต่พี่เริ่มจะ เอาอีนี่มันบัง
พอละกลับบ้านดีกว่า ไม่ได้ดันป้อมสักที
คือแค่ลุ้นกันก็เหนื่อยแล้วเกมเนี้ย
เออเหนื่อยจริง
เอาอีอ่ะ
มันน่าจะเลยนะเซอร์ลาบ
เซราฟีนอ่ะเซราเอ้ย
พี่บอกของ
พี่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 เอาไปละเอาไปละเอาสักหน่อยไหมล่ะ
พี่ไม่อยู่นะพี่ไม่อยู่นะ
แต่เอตัวเองสวัสดีครับ
อีลอยหายนะครับทุกคนอีลอยหายอีลอยหาย
อีลอย
ทั้งหัวแม่กูจะเรียกอะไรก็เรื่องของกูก่อนมึงเอาให้รู้ว่ามึงตัวอะไรก่อนตอนเนี้ย
เออพี่แซมมอนคือได้ยังไง
อะไร
รักเอาเรื่อง
คือฆ่าได้ยังไงก่อน
พี่แซมมอน
พี่แซม
มอนไม่ไม่ได้คิวเลย
ถอยนะที่
กูเพลินเลย
เอาแล้วกูเดินเข้าไปทำไมไซมอน
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
พี่พี่
เดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมาพี่ตรงนี้มีตรงนี้มีวอร์ดตรงนี้มีวอร์ด หายแล้ว
เอา
พี่แบงค์พี่แบงค์
โอเคโอเคพี่วอร์ดหน่อยครับพี่วอร์ดหน่อย
มีคนช่วยเยอะจัง มีคนต้องช่วยเยอะจัง
หลังหลัง
รู้สึกเหนื่อยรู้สึกแก่มากเลยตอนนี้
มาเลยเอาดิ
โอ้ยใครแฟด
รู้ไหมรู้ไหมกูก็มี กูก็มีเหมือนกัน อ้าว มันเหลืออีกเม็ดนึงอีกอ่ะ หน่อยพี่ต้องวอดวอดเยอะๆวอดตรงนี้วอดตรงนู้นวอดตรงนั้นวอดตรงนี้วอดตรงนู้นวอดตรงนั้น คุณนิวโดนวิ่งคุณนิววิ่ง เอาวิญญาณออกจากตัว
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
ช่วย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 
นะ
เออเอออุ้ยอุ้ยป้อมยิงแรงปับปับปับ
ระวังนะระวังนะเพื่อนไปซ้อนนะรักรักไอ้รักอ่ะ บอลลอนบอลลอนเอดีอยู่ล่าง
เสลาดเสลาด
โดนระวังข้างหลัง
มองไม่เห็นอ่ะแล้วพี่รีบรีบกดก่อนเกิน
มาสิ
ตอนนี้เสี
บอลลอนป้าบอลลอนป้าบอลลอนป้า บอลตรงนี้หน่อยพี่แซมมอนโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดันทีนึงเอ้ยเอ้ยตัวนี้ตัวนี้
มีบอร์ดปะเนี่ย
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวไปแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวกดกดให้พี่อีกกด
ไม่มีไม่มีแน่แน่ไม่มีแน่แน่
ไม่มีแน่แน่
ไม่มีแน่แน่มัน
เชื่อได้มาก
โดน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 
ไหนอะ
แฟดเอาแม่งเลยสัตว์
โดนปะเนี่ย
เงินก็ต้องตายอ่ะไม่มีแฟดอ่ะ จบ
บาลอนไหม
บาลอนบาลอน
เลือก
บาลอนครับ โอ้โหโอ้โหเลือดหายไปหมด มังกรมังกรอ่าใครอยากกลับไหมกลับสักคนก็ได้นะ
อยากกลับจ้า
ไม่ต้องละ
โอเค
ดันนะฮะมังกร
ตรงนี้มีคนตรงนี้มีคน
ใครใครโดนหนวดก็ถอยออกมาก่อน
แล้วตรงนั้นมีคนมีตัดเลือดคนเดียวนะ
ถอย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 ทุกคนถอยถอยนะถอยนะผมถอยแล้วนะผมถอยแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้
ถอยนะถอยนะ
โดนฟาดก้นโดนฟาดก้นโอ้ยโดนฟาดก้น ว้าย
โอเคสวยครับโอ้โหเราทุก
พี่อยากได้บูยังเลย
ก็บอกกำลังให้
แจกให้ครับเดี๋ยวแจกให้ครับ
พี่แบงค์พูดผิด
เออผมก็ยังงงว่าอะไรได้วะ
ดันดันดันจะไปอยู่ในป่าสิแซมมอนเดินกับผมจริงมันอยู่คนเดียววะเฮ้ยเข้าหลัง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 
เอาเลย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 มันผลักแล้วมันผลักแล้ว
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ย้อยอีอ้อยอีอ้อยอีอ้อยไปโอ้ตาย
ใช่ไงมันอยู่
แซมมอนกูรับหมดเลยอันติ
ถอยเดินหลบเดินหลบ skill เดินหลบ skill โอเค
ยังไม่หมดอีกอันนึงหมดแล้ว
อีเหี้ยเป็นอะไร
มาไหมจริงเอาโดนว่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยเก็บกดนะทีนี้เก็บกดนะ
กดชนกดชนมือหน่อย
กดจากเอนิเวีย
เก็บกดเหรอ
กดจาก Autty เก็บกดจากเอดีที่ไม่เข้าใจอะไรเลย
คอนเทนต์ชอบสร้างคอนเทนต์
ไงพี่
ไม่ชอบ
คอนเทนต์คอนใจเป็นไงล่ะ
แล้วผมเล่นสายเวทนะไม่เล่นสายตีนะเอาตีพี่ดูของไว้ไม่ได้เล่นสายตีเล่นสายเวท
พักผ่อน
เย้
ชนะว่ะ
เห็นไหม
นี่คือตัวที่พวกเราถนัด
<laughs>